สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ 11:30 นะคะ มาเจอกับพี่กัลค่ะวันนี้ไลฟ์มาเร็วนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะออกไปทำภารกิจค่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามให้กับคุณแม่ที่ปรึกษาพี่กัลมาทางเพจนะคะ ช่วงเวลา 11:30 นะคะ วันนี้ขอไลฟ์ก่อนมื้อกลางวันเนาะ ก่อนที่คุณแม่จะออกไปทานกลางวันกันค่ะ มีใครอยู่ใครสะดวกก็เข้ามาฟัง ใครไม่สะดวกก็แชร์ไลฟ์ไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาดูย้อนหลังนะคะ คือก็เรื่องของนมแม่นั่นแหละ มีปัญหาเวลาที่ลูกเนี่ยหลับคาเต้า คุณแม่หลายท่านก็บอก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกหลับคาเต้ามัน จะทำให้เกิดอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่กัลจะมาพูดให้ฟังแล้วกัน แล้วก็เทคนิควิธีการถ้าลูกหลับคาเต้าต้องทำยังไงขอ คืออย่างนี้ เวลาที่ลูกเข้าเต้าค่ะ คุณแม่ เวลาที่ลูกเข้าเต้าเนี่ย ด้วยความอุ่นจากอกแม่นะคะ แล้วก็ความผ่อนคลาย ความมั่นใจในความปลอดภัย ความไว้วางใจ จึงทำให้ลูกน้อยของคุณแม่ที่เข้าเต้าเนี่ย เกิดอาการหลับ อันนี้นะคะ คือโดย ปกติแล้วก็คืออาการแบบนี้นะคะ นอกจากนี้มันก็จะมีสาเหตุอื่นๆ ที่ทำให้ลูกน้อยของคุณแม่เนี่ยหลับเวลาเข้าเต้านะคะ เช่น การที่น้ำนมเนี่ยไหลช้าไป หรือการที่น้ำนม ไหลเร็วไปจนเขาแบบไม่ต้องดูด แล้วทำให้เขาหลับ น้ำนมไหลช้าไปก็คือเขา ดูดจนแบบนานเกินไปจนน้ำนมก็ไม่ไหล แล้วก็เลยหลับไปอะไรอย่างนี้ค่ะ ทำให้ลูกเนี่ยหลับนะคะ อันนี้คืออีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้จะบอกเทคนิคละกันนะคะ เพื่อให้คุณแม่เนี่ย มีการกระตุ้นไม่ให้ลูกหลับคาเต้า เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ลูกหลับคาเต้าบ่อยๆ แน่นอนลูกของคุณแม่ก็จะได้รับน้ำนมไม่เพียงพอนะคะ นอนแป๊บเดียวตื่นค่ะ หลับวางตื่น อ้าว ยังไม่ทันทำอะไรเลย คุณแม่ก็จะไปกินข้าวไม่ได้ อาบน้ำไม่ได้ พักผ่อนอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าลูกก็จะแบบหลับๆกินๆ หลับแป๊บนึงตื่นมากิน หลับแป๊บนึงตื่นมากิน วนอยู่อย่างนี้ค่ะนะคะ ก็คือไม่ได้ เราจะต้องปลุกให้ลูกกินนมจากเต้าให้อิ่ม เพราะว่าถ้าฟังพี่กัลบ่อยๆ หรือใครที่เคย เข้าเต้ากับพี่กัลเนาะ ก็จะแบบว่ารู้พี่กัลจะบอกว่าให้กระตุ้นนะคะ สมมติว่าลูกหยุดดูดนม 5 วินาที นับ 1 2 3 4 5 5 วิแบบนี้ ก็ให้คุณแม่นะคะ กระตุ้นได้แล้วนะ โดยวันนี้จะมาบอกถึงวิธีการกระตุ้นหรือวิธีการปลุกลูกละกันนะคะ จริงๆแล้ววิธีการที่จะบอกเนี่ยให้แม่ทำตอนไหนรู้ไหม ให้เริ่มทำตั้งแต่ลูกนะคะ เริ่มดูดช้าลง เบาลง แผ่วนะคะ ตากำลังจะปิดให้คุณแม่ทำดังนี้เลยนะคะ คือไม่ต้องรอให้หลับก่อน ถ้าหลับก่อนเนี่ยมันอาจจะยากเกินไปที่จะปลุกนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการนะคะ สวัสดี 149 ท่าน โอ้โห เข้ามาเยอะนะคะ วันหยุดนึกว่าจะไม่ค่อยมีท่านใดอยู่นะคะ เมื่อวานไปไลฟ์งาน BB เนาะ สนุกสนานกันไปกลับมาเพลียเลยพี่กัน <laughs> โอเคค่ะ มาค่ะ เรื่องของวิธีการกระตุ้นหรือปลุกลูก ถ้าลูกหลับคาเต้า ข้อแรกเลยคือการบีบนวดเต้านมกระตุ้น นึกออกไหมคะ เวลาที่เราจับลูกเข้าเต้าใช่ไหมคะ ถ้าลูกหลับให้เราบีบเต้านมแบบนี้ กระตุ้นนะคะ น้ำนมมันก็จะไหล เข้าปากลูกนะคะ ลูกก็จะตื่นมาดูด แบบนี้นะคะ หรือว่าลูกที่กำลังจะเคลิ้มก็จะได้ดูด อันนี้เหมาะกับกรณีที่น้ำนมแบบท้ายๆแล้ว น้ำนมใกล้ๆหมดเต้า หรือว่าคุณแม่ที่มีน้ำนม ยังไม่เยอะ ให้ทำแบบนี้นะคะ วิธีการแรกเนาะ วิธีการที่2ค่ะ วันนี้ความรู้ไม่ยาว เดี๋ยวจะตอบคำถามให้นะคะ วิธีการที่2คือเวลาเข้าเต้าใช่ไหมคะ ให้เรานะคะ ลูบหลังลูก ถ้าจะหลับลูบหลังนะคะ ยกแขนลูกจับแขนขึ้นมาแบบปลุกนะคะ ยกแขนยกศอกขึ้นลงนะคะ เขี่ยข้างแก้มค่ะ อันนี้แม่อาจจะทำกันบ่อยๆนะคะ เขี่ยข้างแก้ม แบบนี้ค่ะ การสัมผัสการจับลูกแบบนี้ก็จะทำให้ลูก รู้สึกตัวแล้วก็ตื่นมาดูดนมเรานะคะ วิธีการที่3ค่ะ นำลูกออกจากเต้าแล้วปลุก บางคนแบบพอเข้าเต้าได้แล้วพอลูกจะหลับ ก็เลยแบบปล่อยให้หลับอะไรเงี้ยไม่ได้ ต้องเอาออกจากเต้า สมมติว่า1คือเราทำตามที่พี่กันบอกแล้ว บีบน้ำนมแล้ว 2 สัมผัสลูบหลัง ยกแขนยกข้อศอก เขี่ยข้างแก้มแล้วไม่ตื่น ให้เอาออกจากเต้าเลยแม่นะคะ เอาออกจากเต้ามา จับมานะคะ เอาออกห่างจากอกอ่ะ เพราะว่าเวลาอยู่กับอกเขาอุ่นเนาะ เขาก็จะหลับ เอาออกมาเลยค่ะ พี่กันชอบเรียกว่าพากลูกจากอกแม่ เวลามาฝึกเข้าเต้าพี่กัน พี่กันก็บอกเดี๋ยวพากลูกออกจากอกแม่ก่อนนะคะ วางลูกนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวพี่กันขอดูนิดนึง คุณแม่เห็นไหมวางลูกนะคะ บนตัก แล้วก็ปลุกลูบหลัง วิธีการปลุกก็คือเหมือนเมื่อกี้คือเอาออกจากอกแล้วปลุกลูบหลังค่ะ กระจักกระจีฝ่าเท้าค่ะนะคะ อย่างนี้ทำให้ตื่น นะคะ กระตุ้นนะคะ ถ้าใครห่อตัวให้แกะผ้าห่อตัวออกนะคะ ถ้าทำแบบนี้ยังไม่ตื่น สักพักนึง เอาสำลีชุบน้ำนะคะ มาเขี่ยนะคะ ฝ่าเท้านะคะ ท้องนะคะ ข้างแก้มได้เลย เพื่อปลุกให้ตื่นมาดูดกินนมนะคะ วิธีต่อไปค่ะ จับลูกเลอ จับลูกเลอแล้วเข้าเต้าใหม่นะคะ คุณแม่มักบอกว่าเวลาที่ลูกหลับและจับลูกเลอลูกจะตื่นใช่ไหมคะนี่เลยแล้วก็นำวิธีการนี้มาใช้เลยค่ะมาเลยเลยค่ะจับในท่าเลอค่ะอุ้มพาดบ่าหรือว่าจะจับการท่านั่งอุ้มพาดบ่าแบบนี้ ให้เลอนะคะจับท่านั่ง โน้มตัวไปด้านหน้านะคะเอามือวางตรงนี้ให้ลูกโน้มตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะคะคือจับให้เลอพอเลอเขาตื่นแล้วก็เข้าเต้าใหม่นะคะแบบนี้ดีด้วยนะคะจะได้ลดปัญหาเรื่องของท้องอืดไปเลยนะคะ แล้ววิธีการสุดท้ายค่ะ วิธีที่5ถ้า ทำทุกวิถีทางที่พี่กัลบอกมาแล้วนะคะน้องก็ยังไม่ตื่น ให้ทำการย้ายเต้าค่ะ เพราะว่าเวลาที่นมไหล ไหลและดีๆเนี่ยน้องจะกระตุ้นให้น้องดูดนะคะ เราก็เปลี่ยนเต้าปกติคำแนะนำของพี่กัลคือให้ลูกดูดเกลี้ยงเต้านึกออกไหมคะ แล้วค่อยเปลี่ยนเต้าใช่ไหมแต่ที่พอ เต้าที่ดูดไว้แล้วเนี่ยมันเริ่มหมดเต้ามันเริ่มช้าแต่ยังไม่เกลี้ยงเต้าดีซะทีเดียวนะคะ พอเราทำตามขั้นตอน 1-4 ไปแล้วแล้วลูกไม่ตื่นพี่กัลอนุญาตให้เปลี่ยนเต้าได้เพื่อกระตุ้นให้น้องตื่นนะคะเพราะนมมันไหลแรงจะกระตุ้นการดูดของลูกลูกก็จะต้องตอบสนองด้วยการดูดนั่นเอง อันนี้เนาะ นี่คือวิธีการกระตุ้นให้ลูกตื่นนะคะ5วิธีง่ายๆเดี๋ยวเรามาตอบคำถามนะคะหวังว่าคุณแม่จะได้คำตอบแล้วก็นำไป ปฏิบัติกันนะคะเพิ่มเติมนิดนึงเวลาที่เราให้ลูกกินเต้านะเราจะไม่ห่อตัวลูกนะคะถึงแม้ว่าจะเปิดแอร์25องศาก็ตามพี่กัลจะแนะนำว่าให้ไม่ห่อตัวใช้เสื้อผ้าธรรมดาใส่เสื้อผ้าธรรมดาแล้วใช้เป็นการ ห่มผ้าพาดแบบนี้แทนเพราะว่าถ้าห่อตัว ลูกยิ่งอุ่นแต่ในทางกลับกันถ้าลูกงอแงเข้าเต้ายากอาจจะห่อตัวช่วยได้บ้างโดยผ้าบางๆเพื่อให้เขาสงบแล้วค่อยเข้าเต้า อย่างนี้นะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างคำปฏิแนวทางหรือคำแนะนำต่างๆเนี่ยเราต้องดูบริบทของลูกเราด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ ปรับใช้กันที่พี่กัลเอามาฝากหรือว่าในคลิปของพี่กัลต่างๆก็อยากให้แม่เนี่ยนำมาปรับใช้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกเนาะโอเควันนี้นะคะขอจบการไลฟ์นะคะสำหรับวันนี้ก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้เที่ยงครึ่ง นะคะวันจันทร์นะเดี๋ยวดูว่าพี่กัลจะเอาสาระความรู้อะไรมาฝากแล้วก็จะตอบคำถามให้แม่อีกเรื่อยๆนะคะฝากติดตามเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย